โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาอัพโธมัสมุลเลอร์ให้ทุกคนดูนะครับ ร่างที่เราเนี่ยกดเข้ามานะครับ ผมแลกแล้วนะครับ แลกเลยนะครับ 5 ดาวนะครับ เข้ามาในทีมเลย แล้วก็อัพไปเต็มนะครับ ผมอัพแล้วนะครับ เลเวลตันอยู่ที่ 26 นะครับ ทีมเพชรใต้ 90 ทุกอันนะครับ เล่นได้ 4 ตำแหน่งที่ถนัดนะครับ RMF AMF แล้วก็ SS แล้วก็ RWF นะครับ โอเคนะครับ อัพตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองให้เกมเพชรอัพเองนะครับ ก็อยู่ที่ 96 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ให้เกมอัพให้ก็ 96 เลยนะครับ ก็ทุกคนทำตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าก็อยากได้ทีมเพชรสไตล์สูงๆนะครับ ลดอันเหลือ 95 นะครับ ก็ทีมเพชรสไตล์สูงๆก็ 98 แต่ทีมเพชรสไตล์ 90 ก็ได้ ผมว่าน่าจะได้นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยครับ 8 4 10 8 4 เดี๋ยวเรามาอัพกันเลยนะครับ ก็คือลดไม่ได้เลยนะครับ สักอัน ข้ามจะลดนะครับ โอเค นี่ครับ 98 นะครับ เดี๋ยวทำทีมเพชรสไตล์ นี่นะครับ ทีมเพชรสไตล์สูงๆ เดี๋ยว นี่ครับ 99 นะครับ มาอยู่ CF 90 ไทย S นะครับ 99 เดี๋ยว แต่สูตรนี้ไม่มี RW นะครับ สูตรนี้ โอเคนะครับ สูตรนี้มี RW นะครับ โทมัส ยังไม่ถึงนะ ปุ๊บไปนี่ แล้วก็เอา มุลเลอร์นะครับ มาที่ RW ก็99นะครับ ตำแหน่งคือ MF นะครับ99เล่นได้แล้วตำแหน่งคุ้มมากนะ ตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่งที่พอจะเล่นได้นะครับมี DMF CMF แล้วก็ LMF แล้วก็ RWM นะครับ ลองให้เขาเล่น C ดูนะครับ อยู่ที่90นะครับเล่นหน้าเป้าอยู่ที่90เล่น D อยู่ที่90เล่น RW 90หมดเลยนะ เดี๋ยวลองไป LMF กันดู นี่ครับมาที่ L 90เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ